สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินฝนนะคะ วันนี้จะพามาชมรถ Hilux รีโว่ Prerunner นะคะ ปี 2022 นะคะ เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ 4 ประตูค่ะรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัดกับสีโครเมียมนะคะ อยู่รอบๆนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ เป็นสีโครเมียมเหมือนกันค่ะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ บวกกับ daylight ค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของที่ครอบไฟนะคะ ก็จะแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้านเลย ซ้ายขวา ด้านล่างลงมาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ อยู่ตรงนี้ รถคันนี้นะคะ จะมีกล้องรอบคันเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเหมือนกันค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะคะ เริ่มจากล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซุ้มล้อก็เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ลูกค้าเดิมเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ไฮลักซ์อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ ตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างกระจกก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เซ็นเซอร์มองด้านข้างๆนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะติดอยู่ตรงปลายกระจกค่ะ ส่วนกันสาดนะคะ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ ลูกค้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้ แล้วก็จะมีปุ่ม Smart Keyless มาให้นะคะ ลูกค้า ส่วนที่ครอบกันรอยก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีบันไดข้างมาให้นะคะ ทั้งหมด 2 ด้านค่ะ ยังคงมีความแน่นหนานะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ นี่เลยภายในตัวรถก็อย่างใหม่สะอาดเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าได้กลิ่นใหม่มากทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำค่ะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ รถก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำค่ะ ในส่วนของประตูด้านข้างนะคะ ก็จะตัดกับสีเงินเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สามารถตกแต่งสิ่งของวางพระเครื่องได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลูกค้าอยากเชื่อมต่อบลูทูธ USB AUX หรือ FM AM สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็น แอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นระบบออโต้ค่ะ ลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้นะคะ แล้วก็ AUX ค่ะ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟมาให้นะคะ1ช่องค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีช่องวางแก้วมาให้ทั้งหมด2ช่องนะคะ อยู่ด้านบนเกียร์ค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะมีโหมดประหยัด น้ำมันมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลย เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดานะคะ ในส่วนของช่องเก็บของระหว่างคนขับนะคะ ก็จะมีพื้นที่ใส่ของ กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเสียบปลั๊กไฟมาให้1ช่องนะคะ ลูกค้าสามารถเสียบได้เลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สีดำ หุ้มหนังแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เลือกกดได้เลยค่ะ ลูกค้าโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสที่หน้าจอนะคะ รถคันนี้นะคะ เข็มไมล์จะอยู่ที่ 26,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ไม่มีกอนะคะ ไมล์เดิมๆจากศูนย์เลย รถของเราทางร้านเรานะคะ ไมล์แท้นะคะ ไม่ได้กอนะคะ พิเศษสุดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ รถคันนี้นะคะ จะมีปุ่ม Engine Start นะคะ นี่เป็นน้องอุลตร้าแมนแบบนี้เลย ลูกค้าเก่าเขาซื้อมาใส่เองนะคะ ลูกค้าน่ารักมาก ในส่วนของประตูด้านข้างนะคะ ตรงมุมกระจกตรงนั้นนะคะ ก็จะมีลำโพงติดมาให้นะคะ1ตัวค่ะ แล้วก็ ส่วนที่ปรับ ก็จะมีที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ที่ ล็อกกระจกค่ะ แล้วก็ที่ล็อกรถค่ะ ในส่วนของที่เพิ่มลดกระจกก็จะมีทั้งหมด4บานเลยนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีขัดข้องค่ะ เป็น ระบบไฟฟ้านะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องใส่แก้วมาให้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ก็จะมีไฟมาให้นะคะ อยู่ด้านข้างประตูแบบนี้นะคะ เฉพาะประตูด้าน หน้านะคะ คนขับซ้ายขวาค่ะ เรามาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันนะคะ ลูกค้านี่เลยเบาะหลัง ก็ มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งได้ 3-4 คนเลยค่ะ ตรงกลางก็จะมีแอร์มาให้นะคะ ทั้งหมด2ตัวค่ะ ซ้ายขวาแบบนั้นเลย ลูกค้าสามารถปรับได้ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่เลยรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Prerunner Super Flex นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็ เดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไร ที่ครอบไฟก็ เดิมๆนะคะ ในส่วนของไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ก็ยังเปิดได้ตามปกตินะคะ ไม่มีขาดค่ะ ส่วนไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็จะอยู่ตรงท้ายกระบะตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่จะเปิดปิดประตูก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ลูกค้า ส่วนกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ ตัดกับสีดำแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะมาให้ค่ะ ในส่วนของที่จะเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ฝาท้ายมีน้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ ปิด ได้ด้วย มือเดียวก็ได้นะคะ ลูกค้า ยังไงก็ฝากลูกค้ากันไว้กันด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถรุ่น โตโยต้า Hilux Revo นะคะ Prerunner ค่ะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะคะ สีขาวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถทักแชทเพจเข้ามาได้เลยนะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนสะดวกเข้ามาก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่ สาขาใหญ่นะคะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฮีโน่ค่ะ หรือฝั่งขาออกประตูเมืองนะคะ ติดกับแอมเวย์นะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย